สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะจ๊ะ ก็มากับหัวข้อที่ว่า เออเธอมีใจให้เราหรือว่าเราคิดไปเองก็มาจากเพลงนั่นแหละดูคล้ายๆว่าเธอน่ารัก เออหรือตัวฉันนั้นคิดไปเองนะอะไรอย่างเงี้ยมาดูซิว่าเอ๊ะเราเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าในสิ่งที่เขากระทำในสิ่งที่เขาแสดงออกอะไรต่างๆเนี่ยเออเธอมีใจให้ฉันใช่ไหมอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นดวงโดยรวมนะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดอะไรนะคะเออแล้วก็อันนี้เป็นกองที่หนึ่งนะจ๊ะกองที่สองกองที่สามดูได้ทุกเพศนะคะ คุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยหนึ่ง สอง สามแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า เอาละค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่หนึ่งตั้งสมาธิเลยนะคะเป็นดวงโดยรวมนะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคนกองนี้กับคนที่คนกองนี้กำลังนึกถึงอยู่ว่าเป็นยังไงในช่วงนี้นะจ๊ะคนกองที่หนึ่งเนี่ยอืม เป็นดวงโดยรวมไม่สามารถตรงกับทุกคนดูเพื่อความบันเทิงนะคะ คนกองนี้ค่อนข้างเครียดนะซีเรียสในเรื่องของความรักนิดนึงคิดเยอะคิดมากแล้วก็ไม่ค่อยกล้าที่จะทำอะไรตามใจสักสักเท่าไหร่นะเนี่ยมีความอึดอัดใจอะในเรื่องของความรักอะเอาบอกเลย อืม คนกองนี้แอบรักแอบชอบเขาอยู่หรือเปล่าคะเหมือนแอบส่องแอบมองอยากจะเข้าหาอยากจะพูดคุยดังใจปรารถนาแต่ก็ไม่กล้าที่จะสานต่อขนาดนั้นแต่ว่ามีการแอบอ่อยไหมบอกเลยว่ามีแอบอ่อยแต่ก็กลัวว่าเขาจะไม่รู้หรือเขารู้หรือเปล่าแต่เขาไม่เล่นด้วยอารมณ์ประมาณเนี้ยอืมถามว่าสถานการณ์เป็นยังไงก็เหมือนได้คุยบ้างไม่ได้คุยบ้างมีการทะเลาะกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างที่จะคิดซีเรียสวิตกกังวลง่ายสำหรับคนกองนี้คาดหวังเรื่องของความรักเยอะ คาดหวังในเรื่องของอนาคตเยอะบางทีไม่รู้ว่าทำอะไรสักขนาดไหนหรือเปล่านะแต่เรารู้สึกว่าคนกองนี้ค่อนข้างที่จะคาดหวังให้มันเป็นไปตามที่หวังเหมือนวันนี้เราเหมือนแบบเฮ้ยทำบางอย่างให้เขาอะแล้วเราก็หวังว่าเฮ้ยเขาจะรู้สึกดีเขาจะตอบสนองอะไรบางอย่างเข้ามาในเรื่องของความรักมากขึ้นเรารู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็นไฮพิเทสจบท้ายเนาะหนึ่งให้บางคนให้ระวังว่าอยู่ในสถานการณ์แบบว่า ความสัมพันธ์เปิดเผยไม่ได้ในที่นี้อาจจะแบบว่าด้วยหน้าที่การงานและสถานะทางสังคมบางอย่างที่ทำให้แบบว่าเปิดเผยไม่ได้ก็ได้นะคะอืม ก็ถามว่าเราสำคัญกับเขาไหมถ้าเธอดูจากหน้าไพ่ก็พอสมควรนะเธออืมสถานการณ์โดยทั่วไปก็ออกแนวอารมณ์ประมาณนี้นะคะบางทีอาจจะเป็นมาจากความคิดเยอะคิดมากของเราก็ได้ อืมเอามาดูซิว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงเนี่ย เขามีใจให้คนกองนี้ไหมคะหรือคนกองนี้คิดไปเองอืมขอห้าใบค่ะ ควีนดาบ Temperance Hangman Hermit แล้วก็แปดไม้ ถามว่ามีใจไหม เรามองว่ามันไม่ได้เชิงเรียกว่ามีใจเต็มที่นะ เหมือนอยากรู้จัก อยากทักทาย เอ่อ อยากที่จะแบบว่าเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เหมือนออกแนวเหมือนเพื่อนอะ กึ่งกึ่งเพื่อนอารมณ์ประมาณเนี้ย เหมือนอยากจะไปต่อไหม อ่า ในที่นี้เรามองว่ามีการอยากไปต่อเหมือนกัน อยากพัฒนาให้มันมากขึ้น แต่มันเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะเบรกความสัมพันธ์อยู่ เบรกว่าเออไม่มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย เออไปไปไม่ได้ไกลกว่านี้ อารมณ์ประมาณนี้ แต่ก็ไม่ได้ตัดขาดนะ ถ้าถามว่าเขามีใจไหม ก็อย่างที่บอกอะมันไม่ได้เชิงว่ามีใจนะคะ มันเหมือนอยากรู้จักเฉยๆนะตอนนี้อยากรู้จัก อยากรู้ว่าคุณนิสัยยังไง อยากรู้ว่าชอบไม่ชอบอะไร หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนู่นนี่นั่นกัน แต่ถามว่าเขาพร้อมที่จะคบหาหรือพร้อมที่จะพัฒนาไหม เขาก็ดูยังไม่พร้อมเลยนะจุดนั้น แต่อยากที่จะไปด้วย อยากที่จะใกล้ชิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ ตอนนี้คือเหมือนอยากหน้าไพ่เป็นสองดาวคืออยากให้เลือก เลือกไม่ได้ ก็เขาตัวเขาก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเขามีใจให้เราหรือว่าตัวเราคิดไปเองอะนึกออกปะเขาก็ไม่รู้ว่าที่เขาเป็นอยู่เนี่ย มันคือการมีใจหรือเปล่า มันมีการแบบว่าอยากจะสานความสัมพันธ์ไหม มันก็เหมือนแบบ มันก็ไม่พูดได้ไม่เต็มปากนะว่าก็มันก็ไม่ถึงขั้นที่อยากจะสานความสัมพันธ์ขนาดนั้น แต่ก็อยากใกล้ชิด อยากพูดคุยอารมณ์ประมาณนั้นอะอืม เรียนรู้อะไรต่างๆได้ แต่ก็ยังไม่ได้อยากถึงขั้นพัฒนาความสัมพันธ์อารมณ์ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองนี้ อ่ะ มาดูซิว่าแล้วในสามเดือนนี้ทิศทางแนวโน้มของความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ขอห้าใบค่ะ ไม่รู้ว่าเขามีอะไรบางอย่างที่สนใจมากกว่าหรือเปล่าในช่วงนี้ก็เลยไปโฟกัสสิ่งอื่นก็ได้นะ ถ้าแนวโน้มความสัมพันธ์เหรอเรามองว่า ก็ติด friend zone อะติดพี่น้องโซนอะบอกเลย มันไปมากกว่านี้ไม่ได้ มันเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบางทีอาจจะเป็นตัวเราด้วยซ้ำนะว่า เราก็เหมือนเหมือนคิดในมุมของเราว่าเราพยายามเยอะแล้ว แต่จริงๆอีกฝ่ายนึงอาจจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับที่เราทำเลยก็ได้ เออแล้วเราเป็นคนที่รู้สึกว่ากลัวการผิดหวังกลัวการเสียใจสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรกับความสัมพันธ์เนี้ยให้มันก้าวหน้ามากขึ้น แต่ถามว่ามันมีความเป็นห่วงเป็นใยมีการใกล้ชิดไหมมีนะคะ มีการได้พูดคุยได้ใช้เวลาร่วมกัน แต่ก็ยังอย่างที่บอกอะออกแนว friend zone ออกแนวพี่น้องโซน ถ้าจะให้เขาทำอะไรเหรอ เรารู้สึกว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะมีการอ่อยเราบ้างอาบอกตรงๆเลยว่ามีการอ่อยมีการอ้อย แต่เป็นการอ่อยแบบเหมือนคนเจ้าชู้อะเหมือนแบบอ่อยเพื่อให้เราเข้าหาเขาแต่เขาไม่ได้ไม่ได้ออกตัวว่าจีบเราหรือว่าอยากไปพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบว่ารอให้เราเป็นฝ่ายรุกเหมือนทำอะไรบางอย่าง แล้วก็ดูปฏิกิริยาเราว่าเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย อืม ด้วยความที่เป็นเก้าถ้วยอะ คนนี้ค่อนข้างที่จะเจ้าเล่ห์นะคะ มีความเจ้าชู้อยู่ในตัวนะ แต่เรามองว่าก็ยังติดในโซนพี่น้องโซนนะคะ friend zone แล้วก็ตัวเราก็เหมือนแบบไม่ค่อยกล้าทำอะไรเต็มที่สักเท่าไหร่ในเรื่องของความรัก ยังกล้ากลัวๆอยู่ อันนี้ก็มีเขาเรียกว่าอะไรมาจากเหตุการณ์ปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ที่เราทำอยู่นะ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นอาจจะมีการกระทำบางอย่างที่มากขึ้น หรือจริงจังมากขึ้น ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอนาคตได้นะจ๊ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวม ฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปเครียดอะไรนะ ปล่อยใจให้สบายสบาย อืม ยังไงขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดี รักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะ ชา เอาละค่ะ มาถึงคนกองที่สองตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้นที่คนกองที่สองอยากจะถามถึง เออว่าเขาคนนั้นน่ะมีใจให้เราหรือว่าเราคิดไปเองคะไพ่อะไรประมาณนี้ เป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวดังนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้หรือไม่ตรงเลยก็ได้ เออ หรือไม่ก็สลับก็ได้เธอ อืม มา มาดูกันว่าสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาในช่วงนี้เป็นยังไง เป็นแบบรวมๆนะจ๊ะ อืม มีใครบางคนแบบว่าเฮ้ย เป็นสิ่งดีๆที่อยากจะยื่นให้กันน่ะ มันมีการเริ่มต้น มีการบางทีอะในที่นี้เริ่มต้นอาจจะแบบเพิ่งเริ่มต้นรู้สึกชอบเขาก็ได้ เพิ่งเริ่มต้นรู้สึกรักก็ได้ หรือว่าเริ่มต้นตะหงิดตะหงิดว่าเอ๊ะเขาคิดยังไงกับเรานะ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เออ มันมีการเริ่มต้นบางอย่างในใจหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรดอกรักกำลังจะบานอยู่ในใจหรือเปล่า อืม อยากจะยื่นสิ่งดีๆแต่ถามว่ามีความกลัวเกี่ยวกับความรักไหมค่อนข้างเยอะนะ บาดแผลโชกโชนนะคะ คนกองนี้ บางทีอาจจะหมายถึงเราหรือหมายถึงอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะเธอ เออ ค่อนข้างที่จะแบบว่า เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยอะ ในเรื่องของความรักในเรื่องของความสัมพันธ์ ให้ระวังหน่อยอารมณ์เนี่ย บอกเลยคนกองนี้อย่าเอาอารมณ์นำนะคะ ในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันง่าย เออ บางทีหงุดหงิดอะหงุดหงิด มันไม่เป็นดั่งใจอะ แล้วก็บางทีไปหงุดหงิดเขาโดยที่แบบเรากับเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรกันนึกออกปะเออ ดังนั้นให้ระวังไว้หน่อย เออ คนกองนี้บอกเลยนะคะ อ่า มีความเอาแต่ใจเยอะนะ <laughs> งองแงงเยอะหน่อยนะ เออ บอกเลยนะคะ เป็น เป็นเจ้าหญิงดราม่านะคะสำหรับบางคนเนี่ย คิดเยอะคิดมากแล้วก็ขี้ประชด ขี้ประชัน เออ แบบ แต่ถามว่าตัดใจได้ไหม ตัดใจไม่ได้ <laughs> แล้วก็อยากเอาชนะให้ระวังไว้ด้วยนะ มีอารมณ์อยากเอาชนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็เหนื่อยไหมเหนื่อย บอกเลยว่าเหนื่อยแต่ไม่ยอมแพ้ค่ะ สู้เว้ยอะไรอย่างเงี้ย พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ในทุกวันหรือเปล่าคนกองนี้หืม อ่า แล้วเรารู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะหลงไหลบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างเขาด้วยความที่มันเป็น Devil อะเนาะ บางทีอาจจะสเปคบางอย่าง หรือว่าตัวเขามีเสน่ห์บางอย่างที่ดึงดูดใจเรา เออหรือบางคนก็อาจจะหมายถึงเรื่องสิบแปดบวกหรือเรื่องผลประโยชน์บางอย่างร่วมกันก็ได้แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็น passion มากกว่าเออเป็นความแบบว่าความแซ่บบางอย่างอะนะที่ดึงดูดใจคนกองนี้แต่คนกองนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวของตัวเองมีการอยากเอาชนะด้วยเออบอกเลยอารมณ์เหมือนประมาณว่าตีกันแล้วก็รักกันแล้วก็ตีกันอารมณ์ประมาณนี้ลิ้นกับฟันหรือเปล่าเธอ บางทีอาจจะเป็นช่วงอารมณ์ของคนกองนี้ในช่วงนี้ก็ได้เนาะเมนมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยออกแนววีนเหวี่ยงได้ง่ายแต่จริงๆในใจฉันเป็นคนใจดีนะเธออารมณ์ประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะจ๊ะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะอาจจะตรงแบบแค่เศษเสี้ยวนะคะไม่ต้องไปซีเรียสนะแล้วก็มาดูซิว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงเนี่ยมีใจให้กับคนกองนี้จริงๆหรือว่าคนกองนี้คิดไปเอง เออสิ่งที่เขาทำสายตาที่เขามองอะไรอย่างงี้การพูดคุยการทักทายสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารอะ <laughs> อันนี้เราเล่นอืม เขามีใจให้คนกองนี้จริงๆหรือคนกองนี้คิดไปเองไพ่บอกหน่อย หรือไม่ก็คนกองนี้ไปจีบเขาหรือเปล่าคะคิดเยอะคิดมากอะเนี่ยเราอะ อ่ะบอกเลยคนกองนี้คิดไปเองซะเยอะ ในที่เนี้ยไม่รู้ว่าคิดไปเองเนี่ยคิดในเรื่องร้ายๆหรือเปล่านะเหมือนไพ่มันกำลังจะบอกมาว่าค่อนข้างที่จะมีความคิดเยอะคิดมากแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยยังไงเขาก็ไม่ชอบเราหรอกอันนี้อาจจะเป็นพลังงานด้านลบหรือด้านจิตใจที่เราคิดออกมาแล้วก็ผลไพ่มันก็เลยออกมาในด้านนี้นะคุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกคุณไม่ทางนี่ไม่มีทางสมหวังหรอก เอ่อสิ่งที่เขาทำเขาไม่ได้ชอบเราหรอกอะไรอย่างเงี้ยเออมันออกแนวแบบว่าคิดไปเองอ่ะบางทีอาจจะเป็นหมายถึงว่าคิดลบไปเองก็ได้จริงๆเขาอาจจะมีก็ได้เออหรือไม่ก็อย่างที่บอกเนาะอย่างที่ผ่านมาคุณก็มีอะไรตังหงิดตังหงิดแล้วแหละว่าที่เขาทำมาก็อาจจะ friendly ก็ได้เออแล้วก็เราอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองไปด้วยซะเยอะหน่อยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะลงประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าคนกองนี้ช่างคิดนะแต่เรารู้สึกว่าช่วงนี้เป็นพลังงานคิดลบค่อนข้างเยอะปรับ mindset ตัวเองปรับความคิดตัวเองดึงดูดพลังงานด้านบวกเข้ามาจะดีกว่านะสำหรับคนกองนี้นะอ่ะขยายอีกสามใบ ว่าแล้วเขาคนนั้นนะรู้สึกยังไงคนกองนี้ล่ะ มีใจบ้างไหมคะสักเล็กสักน้อย ขอสามใบเออดิฉันขยายให้เป็นพิเศษนะคะ เอาบอกเลยว่ายากไม่รู้ว่าอยู่ไกลกันด้วยนะบางคนอาจจะดีลกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาบางคนอาจจะมาถามถึงคนเก่าๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่ากิ๊กเก่าคนที่เคยแอบชอบที่ดูห่างหายดูเหินห่างกันไปก็ได้เช่นกันนะบางคนอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเออแล้วถามว่าเขามีใจให้คนกองนี้บ้างไหมเรามองว่ามันออกแนวผู้ชายเจ้าชู้อะออกมาแบบกระลิ้มกระเหลี่ยเออหมาหยอกไก่อะไรประมาณนั้นอะหาความจริงใจได้ค่อนข้างยากนะในช่วงนี้เออแล้วตัวเขาก็ดูไม่ค่อยเปิดใจหรือไม่ก็เป็นตัวเราเนี่ยแหละที่แบบไม่ไว้ใจเขาด้วยก็ได้นะดังนั้นอย่างที่บอกเนาะผลไพ่ก็บอกแล้วว่าอาจตัวเราอาจจะคิดไปเองจริงๆสิ่งที่เขาทำมันก็ดูชัดเจนอยู่นะ <laughs> เหมือนคนกองนี้ก็รู้อยู่นะอืม เอามาดูซิว่า แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ในสามเดือนนี้จะเป็นยังไงกับเขาคนนั้น ขอห้าใบค่ะ คลุมเครือ ให้ระวังออกแนวแบบว่าปาร์ตี้เราสองสามคนอย่างที่บอกเนาะอาจจะไม่ได้มีสถานะอะไรก็คือมีความสุขไหมมีตีกันบ้างดีกันบ้าง happy กันบ้างแต่ความสัมพันธ์คือไม่ได้เป็นแฟนนะคะอาจจะออกแนวอย่างมากสุดก็เป็นกิ๊ก บางคนก็เป็น friend with benefit ได้แล้วก็บอกเลยคนกองนี้อย่าคาดหวังเรื่องของอนาคตมากในช่วงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันปล่อยเขาเรียกว่าอะไรปล่อย chill ไปอะในเมื่อเขา chill เราก็ chill ดังนั้นถ้าเกิดเราซีเรียสเราจริงจังมากเราจะเสียใจ เหมือนเราหวังเยอะอะกับสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เราคาดหวังเรื่องของความรักแล้วเราก็จะผิดหวังเออดังนั้นเหมือนไพ่กำลังจะบอกว่า happy กับสิ่งที่มันเป็นอะ หาจุดดีของมันแล้วก็ happy กับมันไม่ต้องไปคาดหวังว่าต้องได้คบต้องเขาต้องทำไอ้นู่นให้เขาก็ต้องทำไอ้นี่ให้จะสิบสี่กุมภาแล้วฉันต้องมีดอกไม้ฉันต้องมีผัวฉันต้องมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าไม่ต้องไปซีเรียสอะไรปล่อย chill ค่ะไม่งั้นเราก็จะเครียดแล้วเราก็จะเสียใจแล้วก็จะดึงดูดพลังงานด้านลบแล้วก็อารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคนกองนี้บอกเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่ายเดี๋ยววีนเดี๋ยวเหวี่ยงเดี๋ยวก็อาจจะแบบว่าดูเศร้าสร้อยดูเหงาหงอยอะไรอย่างเงี้ยอืมยังไงก็เรามองว่าให้มองหาจุดดีในเรื่องของความรักถ้าเกิดเขายังเป็นแหล่งโอเอซิสของเราเขายังเป็นแหล่งชุ่มชื่นใจของเราก็คุยต่อไปได้นะคะแต่แค่อย่าคาดหวังในช่วงนี้ไม่ต้องไปกดดันเขาไม่ต้องกดดันตัวเองอ่ะเอออารมณ์ไพ่กำลังจะบอกอย่างเงี้ยแล้วมันมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นในสามเดือนนี้อยู่เหมือนกันไม่ใช่ว่ามีแต่แนวโน้มที่ลบๆนะอาบอกเลยนะจ๊ะก็แค่แบบโยนโยนอนาคตทิ้งไปอยู่กับปัจจุบันแค่นั้นก็พอแล้วก็อย่าไปอยู่กับอดีตที่เราเคยผิดหวังเราเคยเสียใจอะไรอย่างเงี้ยอย่าเอามาหลอกหลอนตัวเองนะคะยังไงขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีได้เจอรักที่มีความสุขสมหวังแล้วก็ถ้าเกิดคนนี้ไม่ดีขอให้คนใหม่เข้ามาเออให้เราได้มีตัวเลือกเยอะๆว่าคนที่ดีที่สุดสำหรับเรามันต้องเข้ามาในเร็วๆนี้อารมณ์ประมาณนี้ได้ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะยังไงวันนี้มาดาไปก่อนนะจะรักทุกคนนะคะเชล เอาละค่ะมาถึงกองที่สามใครที่เลือกกองนี้บ้างจ๊ะอ๋อ มานึกถึงหน้าเขาคนนั้นกันดีกว่า อ่าเป็นดวงโดยรวมนะคะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะดูได้ทุกเพศนะคะดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสดูซิว่าเขามีใจให้เราหรือว่าเราคิดไปเองนะเออเปิดเพลงคลอไปได้เลยนะจ๊ะอ่ามาดูลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในช่วงนี้อยู่กันในลักษณะไหนขอห้าใบค่ะคุณกับเขาคนนั้นนะจ๊ะความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะเป็นลักษณะยังไง ลักษณะแบบไหน เหมือนอึดอัดใจอ่ะ อืม ข้างในลึกๆนะ มีความอึดอัดใจ มีความรู้สึกว่า เออไม่ได้อยากทำอะไรเพื่อความรักนี้แล้ว แต่ก็ไม่ได้อยากไปจากตรงนี้ด้วยเหมือนกัน เออ อยู่นิ่งๆอ่ะ อืม มันมีความรู้สึกดีๆนะคะเนี่ย เออ ตัดใจไม่ลงอ่ะ ออกแนวนี้ดีกว่า เออ ออกแนวหน่วงๆ ตัดใจไม่ลง ถ้าเกิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างนะ มีการพูดคุย มีการ เขาเรียกว่าอะไร มีการเดินทางมาหากันเกิดขึ้นได้นะคะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือไม่เราตัวเราก็อาจจะไปโฟกัสเรื่องเงิน เรื่องงานของตัวเอง แต่ก็ยังตัดใจเขาไม่ได้ก็คือ เขาก็ยังมาวนๆเวียนๆในใจเราอยู่เป็นระลอกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่อาจบางคนนะอาจจะไม่ได้คุยกันมากมาย แต่ก็ไม่ได้ห่างเหินห่างกันมากมายนะคะ มีความแบบว่ามีกันความเป็นกัลยาณมิตรเนาะ มีการอยากช่วยเหลืออยากดูแล มีความอบอุ่นอยู่ในนั้นน่ะ อืม จริงๆอะถามว่าหน้าไพ่มันดีไหม มันก็ออกแนวดีนะ มันมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ถ้าเกิดในที่เนี้ย ถ้าเราไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานก็หมายถึงเรื่องของความสัมพันธ์ ที่จะมีการเริ่มต้นใกล้ชิดบางอย่าง หรือว่าได้ของฝาก ได้ของขวัญ ได้ของกำนัน เออ บางคนอาจจะเป็นสายเปย์อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เขาเปย์เราหรือเราเปย์เขานะจ๊ะเนี่ย <laughs> เออ เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนไปได้เรื่อยๆอ่ะ มันมีความชุ่มชื่นใจอยู่ แต่ก็เหมือนแบบไม่ได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย ออกแนวหน่วงๆ เออ เป็นเพลงนั้นได้นะจ๊ะ อ่ะ แล้วมาดูซิ นี่บางคนนะบอกเลยว่าอยู่ไกลกันนะ อ่า อาจจะชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาได้ คนในเครื่องแบบได้ คนที่เกี่ยวข้องหรือทำงานเกี่ยวกับการเดินทางรถลายานพาหนะได้เหมือนกันนะคะเนี่ย อืม เอามาดูซิว่าเขาคนนั้น มีใจให้คนกองนี้ หรือคนกองนี้คิดไปเองคะ ขอห้าใบค่ะ มารุ้นกันนะจ๊ะ <laughs> คนกองนี้ชอบคิดเยอะคิดมากชอบเครียดนะ โดยเฉพาะก่อนนอนเนี่ย คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เยอะแยะ แล้วก็อารมณ์คิดด้านลบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อ่ะเราไม่ได้คิดไปเองนะ อืม อ่า บอกเลยว่าอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะ คนกองนี้ แล้วก็อาจจะมีบางคนอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้เกิดขึ้นได้ เออ มีการผิดใจบางอย่างเกิดขึ้นได้ ถ้าถามว่าเราคิดไปเองไหมว่าเขามีใจเรามองว่าไม่นะ เราไม่ได้คิดไปเองนะ แต่ว่าเนื่องด้วยบางคนอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างทำให้มันเปิดเผยใจ หรือสานต่อหรือแสดงออกบางอย่างได้ไม่ได้เต็มที่นะ แต่บอกเลยว่าเขาก็มีใจให้เรา แต่ออกแนวบางคนออกแนว สิบแปด บวก บอกเลยตัดใจยาก อืม ตัดขาดกันยากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยความที่มันเดวิลขึ้นนะนะ เราค่อนข้างมีอิทธิพลต่อจิตใจเขาพอสมควรอยู่เหมือนกันนะ เออ เรารู้สึกว่าไม่ใช่ฝ่ายเราฝ่ายเดียวหรอกที่มีความเครียด มีความกังวลใจในเรื่องของความรัก อีกฝ่ายหนึ่งก็มีเหมือนกัน เอ่อแล้วก็ในที่เนี้ยเราไม่รู้ว่าอาจจะมีปัญหาชีวิต เข้ามาร่วมด้วยหรือเปล่ามันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เลยไปต่อไม่ได้อะมันมีความเสียใจนะที่จริงเหมือนอยากจะไปต่ออยากที่จะเข้าหาอยากที่จะดูแลหรืออยากที่จะทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจนแต่เหมือนทำไม่ได้อะอืมก็เลยต้องเก็บไว้ในใจ เก็บความรู้สึกบางอย่างไว้ในใจเปิดเผยไม่ได้เออสำหรับบางคู่บางคนนะคะแต่บอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราไม่ได้คิดไปเองเยอะนะอืมเขาก็มีเขาก็มีใจให้เราแหละมีความสนใจเราแหละแต่บางคู่บางคนออกแนวสิบแปดบวกอย่างเดียวเลยนะจ๊ะเออ ยังไงก็ระวังนิดนึงนะอืมเอามาดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์ในสามเดือนนี้จะได้พัฒนาไหมกับเขาคนนั้นหรือไปเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ขอห้าใบ จริงๆค่อนข้างที่จะมีความหลงไหลเราอยู่พอสมควรนะ หรือตัวเราไปหลงไหลเขาคะหืม ขอห้าใบค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ในสามเดือนนับจากวันนี้ เป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสหรอกอะไรที่มันดีก็คิดว่าเป็นของเราอะไรที่ไม่ดีก็โยนไปให้คนอื่นนะจ๊ะอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะมาอีกแล้วคนกองนี้ให้ระวังนิดนึงกลัวเป็นซึมเศร้านะเนี่ย มีแต่คิดเยอะมีแต่คิดมากอ่ะมีแต่เรื่องของการกังวลใจอ่ะเออ ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์น่ะก็ดีนะ เออคนกองนี้ฉันบอกเลยว่าสุขภาพจิตอ่ะ เช็คตัวเองนิดนึงนะเพราะว่าไพ่ของการที่แบบว่าซึมเศร้าแล้วก็คิดเยอะคิดมาก เอ่ออารมณ์ดิ่งดิ่งโดยที่ไม่มีสาเหตุก็ค่อนข้างเยอะที่มันจะขึ้นมาบางทีมันดู happy หมดเห็นไหมแต่อยู่ๆ ไม่รู้ทำไมฉันเศร้าอ่ะนึกออกปะเหมือนแบบพยายามหาเรื่องคิดลบพยายามจมอยู่กับเรื่องลบทั้งที่จริงอ่ะมันมีพลังงานบวกไหมบอกเลยมีพลังงานบวกนะคะ อ่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในสามเดือนนี้บอกเลยว่ามันมีทิศทางที่เป็นพลังงานบวกแล้วก็มีความก้าวหน้าอาจจะมีเกณฑ์แม้ว่าจะพูดจามีการทะเลาะเบาะแว้งกันไปบ้างนะแต่เรารู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่ได้เจอกันได้พูดคุยกันได้สานความสัมพันธ์ในที่นี้บางคนอาจจะได้เจอกันตัวเป็นๆหรือบางคนอาจจะมาจาก ช่องทางสื่อโซเชียลเนาะอ่าแล้วก็มีการแบบว่า win-win นะเธอไม่ใช่ win-win ดิฟินฟินเออมีการหยอกเล้าแล้วหรือการอะไรอย่างเงี้ยหยอกเอินกันอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่าให้ระวังนิดนึงว่าถ้าเกิดเขามีคนของเขาอยู่แล้วไม่ควรเข้าไปนะคะไม่งั้นเราก็จะกลายเป็นคนในความรักหรือกลายเป็นแค่ที่พักใจอ่ะเป็นตัวเลือกให้เขาอ่ะเอออารมณ์นี้ก็ไม่ค่อยโอเคนะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ย เออฉันยอมได้นะตอนนี้คิดถึงอนาคตด้วยนะถ้าเขายอมได้รู้สึกว่าเออฉันก็ต้องการแค่นี้เหมือนกันแหละมาดามฉันก็ไม่ได้แบบว่าอยากได้เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถดีลกันได้ไหมก็ดีลกันได้ เออแต่เรารู้สึกว่าคุณจะไม่พอใจในอนาคตแค่นั้นแหละว่าสิ่งที่ได้มาฉันอยากได้เพิ่มอีก อืม แต่โดยรวมอ่ะมันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ด้วยดีนะแต่ให้ระวังความเจ้าชู้ของเขาหน่อยแต่ว่ามี moment ที่ได้แบบว่าหยอกเอินกันเออแล้วหรือกันอะไรอย่างเงี้ยมี moment ที่ฟินๆต่อกันนะคะแต่ว่า ให้ระวังนิดนึงว่าเราก็เหมือนแบบ อาจจะไม่ได้เต็มที่เนาะยังไม่ได้มีสถานะอะไรกับเขา มันทำให้เราคิดเยอะคิดมากกังวลใจ หรือรู้สึกว่าตัวเองอะต้องการความอบอุ่นมากกว่านี้ อยากได้มากกว่านี้ เอออยากรู้สึกมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยอยากได้เวลาจากเขาเยอะกว่านี้ เออให้ระวังตรงจุดนี้ไว้หน่อยนะสำหรับคนกองนี้นะคะ ยังไงก็เป็นดวงโดยรวมเนาะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ฟังผ่านๆไปก็ได้ถ้ามันไม่ดีอ่ะแล้วก็คิดว่าเออไม่ใช่ดวงเราหรอก มาฟังเสียงมาดามขำๆแค่นั้นแหละไม่มีอะไรก็ได้ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะ ขอให้เธอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวัง เข้ามาเติมเต็มให้หัวใจเราฟูฟูนะจ๊ะ ยังไงวันนี้มาดามไปแล้วนะ รักทุกคนค่ะ